เข้ามาลูกเข้ามา
<laughs> น้องไม่เอากลัวหลวงตา ไม่เอา ค่ะต้องขออภัยนะคะ ก่อนหน้านะคะนะคะบอกว่าหลวงตาจะจำวัดที่บ้านดงรังนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็คือหลวงตาก็จะไปจำวัดในโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนรังงามนะคะ
ร้องครับไม่ร้องครับ
เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน ค่ะโรงเรียนบ้านรังงามนะคะ วันนี้นะคะอยู่หลวงตาก็แวะจำวัดที่โรงเรียนบ้านรังงามนะคะตำบลวังคันอำเภอด่านช้างจังหวัด สุพรรณบุรีนะคะ มาเลย
ลุกมาลุกมา
ตาให้
วาง
ลงเออวางไปที่ไกลๆ โอเคทีนี้นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็มี ช้างนะคะก็เดินไปส่งหลวงตาในโรงเรียนด้วยนะคะ
มาพี่แดงคุย เออคุยเป็นไงครับคุยเยอะ พี่โม พอแล้วไม่พอแห้งพอแห้งไม่ลูกพอแห้งไหมครับ
อีกเชือกเดินไม่ทัน ค่ะน้ำแกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะแกะได้นะคะน้ำแกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ คุยเก่งซะด้วย น้ำแกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ
เก็บไปได้
ค่ะแกะได้นะคะแกะได้ค่ะ น้ำแกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะแกะได้นะคะ พลายพาโชค
ติดตามให้กำลังใจเพจ
เพจซุปเปอร์สตาร์พาโชคนะคะแล้วก็วัยรุ่นเลี้ยงช้างค่ะ
ครับ วัยรุ่นเลี้ยงช้างสองสองสอง
หาเพจเฟซบุ๊กนะคะ
ครับในเพจเฟซบุ๊กนะหาง่ายด้วย
แล้วก็พายแดนสยามแฟมิลี่แล้วก็วีรวัฒน์ใจยศค่ะ
ครับ ครับ
อ่า เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่ค่ะแม่อันนี้ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ปีเจ็ดสิบสามพรรษานะคะ เจ็ดสิบ
สาม
ถึงแล้วนะคะ ค่ะน้ำแกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ
รู้ว่าเหนื่อยไหมครับลูก เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ครับ
พักก่อนไม่เป็นไรไม่เหนื่อยเลยบอกเลย
ค่ะก็นี้เป็นภายในโรงเรียนนะคะ ก็ยังมีญาติโยมนะคะ มารอถวายน้ำกันนะคะ อ่าเยอะ เยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ตลอดเส้นทาง อ่าเข้าโรงเรียนมานะคะ
น้ำมาไว้กันนี่แหละเอากินได้
ค่ะแกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ ค่ะแกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ น้ำแกะน้ำไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ ค่ะน้ำแกะได้นะคะ แกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ ค่ะแกะน้ำได้นะคะ แกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ
เอาไว้นี่เดี๋ยวมีคนรถมาเก็บ
แกะได้นะคะ แกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ
ไว้น้ำมนต์บ้านเรา
ค่ะแกะได้นะคะ แกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ
น้ำมาเดี๋ยว
ค่ะน้ำแกะได้นะคะ แบ่งไปเป็นน้ำน้ำมงคลได้นะคะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ค่ะน้ำแกะได้นะคะ แกะไปเป็นน้ำมงคลได้นะคะ
ที่หัวเลย
ดีดี
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนบ้านลังงามแล้วนะคะ ค่ะหกโมงเย็นนะคะ ก็มีการทำวัดเย็นนะคะค่ะ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถมาทำวัดเย็นกับหลวงตาบุญชื่นนะคะ ค่ะตอนตีสามนะคะ ก็มีการทำวัดเช้านะคะตีห้าก็มีการ อ่าหลวงตาออกรับบิณฑบาตนะคะ
อ่ะไม่นอนนี้เลย ไม่ล่ะ
โอเคค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ช่อง VV ออนทัวร์ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นน้องๆ นักเรียนน้อง อนุบาลชั้นประถมนะคะ ก็มารออารับหลวงตาด้วยนะคะ ค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ช่อง VV ออนทัวร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ